จ้า มื้อนี้มาขนส่ง เพิ่งแล้วธุระเด้มื้อนี้นะ เพิ่งแล้วธุระ มาเฮ็ดหยังหนอ มาเฮ็ดพาสปอร์ตรถจ้า มาเฮ็ดพาสปอร์ตรถ เฮ็ดไว้สองเล่ม สติกเกอร์ติดท้ายรถพร้อม พาสปอร์ตพร้อม เคยไปมาแล้วจ้าเทื่อหนึ่ง บัดนี้สิไปอันหลวงพระบาง เวียงจันทน์ เวียงจันทน์ หลวงพระบาง แล้วก็อันเมืองเฟืองนะ อันนี้คือคิดอยากไปเนาะจ้าเนาะ ก็ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถ แล้วก็เฮ็ดพาสปอร์ตคน พาสปอร์ตรถสิเฮ็ดไว้สองคันจ้า บ่ฮู้ว่าสิเอาคันใดไป แล้วก็อยากไปเมืองอันภูเวีย ภูเวียไอ้ที่ว่ามีหิมะตกแหม ของเมืองลาวแหม แต่ว่ามันต้องเอารถโฟร์วีลไป เพราะว่าถนนหนทางมันบ่ดีจ้า พากันศึกษาไว้แล้วว่าสิไป ก็สิไปมื้อใดก็คอยติดตามเนาะจ้าเนาะ คอยติดตามเบิ่งว่าสิไปมื้อใด นี่สติกเกอร์ติดหน้ารถ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดพาสปอร์ตแล้ว พาสปอร์ตมันสิ เขาก็ต้องให้สติกเกอร์จั่งซี้มาติดเนาะจ้าเนาะ นี่อุปกรณ์พร้อมนะ อีตะกรวดอิ่มหมา มึงไปมื้อใด ไปพร้อมกันบ่กับกู มึงไปมื้อใด